แล้ว
นี่ทั้งนั้นเลยนะ
กระชากปึ้งเลยใหญ่อีกแล้ว เบรกไหลเลยครับ งัดลอยไว้งัดลอยเฮ้ยเชี่ยขาดเลยเหรอ ขาดเลย
ขาดหรือรูด
ขาดบาดหินขาดเลย
เชี่ยชะโดปะนี่
กดหนัก
ขึ้นขาดเลย
กดหนักกดติดพื้นเลย เสร็จไปหนึ่ง
เสร็จไปหนึ่งคดีความหวังหมู่บ้าน
อัดไม่เข้าเลยเหรอ โอ้วิ่งขึ้นแก่งอะวิ่งสวนแก่ง ชิบหายแล้วปลาวิ่งสวนแก่งขึ้น ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ไปอีกแล้ว
ขาดอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย ใหญ่นะเนี่ยกัดใช่มันเข้าหินเนี่ยแล้วมันขาด
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เบ้อเร่อเลยอ่ะไม่ยอมลงแก่งเลยอ่ะ
โอ้
วิ่งสวนขึ้นอย่างเดียวเลย
ปิดกันมันเนี่ย
ปิดยังโอ้ยังเอาไม่อยู่เลย
โอ้เบรก
โดน
คนเดือด
งัดหน่อยงัดหน่อยงัดหน่อย ปลาแข็งแรงเหรอ
ตัวแรกอ่อนโยน
โอ้ยวิ่งปี๊ดเลยอ่อนโยนวิ่งปี๊ดเลย
ไม่ละไม่ละ ไม่ละ เฮ้ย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 
ไม่เล็กแล้วไม่เล็กแล้ว ไม่เล็กแล้ว สู้ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเดี๋ยวค่อยสู้ไปก่อนสู้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยลากเข้าหาด
หาที่ขึ้นนี่ยังไม่ทันมาถึงไม่เห็นหน้าหาที่ขึ้นแล้ว
เอาไปอัดใกล้ๆนะจะได้ยินเสียงลอกจะได้รู้ว่าลอกเบสกับสปรินนะสปรินมันดังอย่างนี้นะ <laughs> งัดให้ลอยไว้งัดให้ลอยไว้ไม่ขึ้นเลยเว้ยเฮ้ยไม่โงหัวเลยเว้ยเฮ้ย
ทำไมตัวมันหนักจังวะ
น่าจะเด่นถังแก๊สเลยเนี่ย
มาเหอะไม่โงหัวเลยอะ เนี่ยจะวิ่งสวนขึ้นน้ำอย่างเดียวเลยครับ จะวิ่งขึ้นน้ำอย่างเดียวเลย
มาละถอยหลัง ถอยหลังช่วย
เบรกมันนิ่มไปป่ะ
เข็ดไงพี่รอบก่อน
เออ
ง้างกระจุยกระจาย
เอามาละมาละมาละเริ่มจะลอยละเริ่มจะลอยละ
เฮ้ย
หลบดิหลบดิบาดขานะหลบเร็วหลบเร็ว
เฮ้ย วางงานนะดิ
เดินไปนู่นเลยเดินไปขึ้นหาดตรงหาดตรงข้างๆเรือนู่นเลยเอ้ยระวัง
เฮ้ยเวลาคุณได้ปลาผมก็ หลบเลิกกันเลยอุ้ยกล้องตักดีกล้องตักดีกล้อง
โอ้ยมันเลอะเลย นี่ตักหรือแกล้งเนี่ย
ดูสอง ดูสอง โอ้ยแสบตา งานมาสุดนะฮะ
โอ้โห อาศัยเรือ
เชี่ยคนหนัก
2 โล
กิปเปอร์ได้บทนี้
โทฟี่เลย
ได้ครับ เดี๋ยวยังไม่โทฟี่นี่ไปรับแขก
หมายถึงว่าโทฟี่ตัวไอ้นี่เลย
ผมเป็นคนไม่ประสบความสำเร็จกับการตกปลากระสูบ
เอาเหรอไว้วันนี้ไม่รอดละ วางวาง
ตรงนี้ได้ไหม
ผู้ใหญ่มากเลย
ได้วางได้ ไม่นี่ปะนี่ใส่รับแขกนะ
อุ้ย ไม่ผมเอานี้
แขกบ้านแขกเมือง
ขอบคุณ
แค่รับแขกก็ล้นสวิงแล้วครับ
ต้องอัปเกรดสวิงแล้วแหละ
ปกติเขาก็ไม่ใช้กันเอาปลามาเลยเอาปลามาเลยไอ้นั่นไว้ที่หลังไว้ที่หลัง
อันไหนเอาปลามากันเหรอ
จับปากปลาก่อน
ผมไม่จับแล้วแน่ๆเพราะว่า ผมมีประสบการณ์
กลัว
ทะลุ ผมจะไม่ยอม
อ่ะเอาพี่เอาครีมปลด
ประสบการณ์ไม่ดี
ตัวแรกมือสั่นจังเลย
เราบอกว่าไม่ประสบความสำเร็จแปลว่าเราไม่เคยโดนตัวใหญ่ขนาดนี้เหรอ
ใช่ผมโดนแต่ตัวเล็กๆทั้งนั้นเลย
เอาเหรอ
ใช่ไปการไง
นี่ เปิดมาตัวแรกยามเช้านี่คือใหญ่สุดในชีวิตเลย
ใช่
โอ้โห
เฮ้ย ดูน้ำกันแล้วกันไอ้หนุ่ม
ค่อยๆปลดค่อยๆปลด ตัวนี้ก็2 กว่าเนี่ย นี่ ใหญ่สุดในชีวิตเปิดตัวแรกยามเช้า2
ใช่
กิโลเป๊ะๆ 2.00 เลยครับ
ฮะ
อู้น่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
อุ้ย
นั่นน่ะเบิ่มเลยนะ
อะไรอะกล้อง
น่ะ
นู่นน่ะ
กัดสนั่นหวั่นไหวเนี่ยตัวเบิ่มเลย โดนเลย ตีเข้าหลุมโดนเลยครับ เริ่มสู้เริ่มมีการสู้ปลาเล็กแต่ก็นับหนึ่ง ปลาเล็กจะเอามาขิงปลาใหญ่ไหม
ไม่ขิง เน้นจำนวน
ถอยหลังขึ้นหาอะไรก็ได้
โอ้โห ไซส์การเลย
โอ้โห ไอ้ที่มันไล่กัดลูกปลาระเบิดน้ำเสียงสนั่นหวั่นไหวนี่มันตัวขนาดนี้เลยเหรอ
นี่แหละครับไฟรับแขกจริงๆนะ
ตัวอย่างนี้หายากนะ
เฮ้ย
ตัวขนาดนี้หายากนะ
โหนี่มันอาไซอาหารนี่หว่า
ใช้ไปเหยื่อ
<laughs> ตกอยู่กลางก็ได้ก็
เราก็ต้องไล่ระดับกันไปเรื่อยๆแต่ว่าเถื่อนเลยก็ไม่ได้หรอก โอ้ยใจเย็นๆจ้า ที่รักใจเย็นๆนะ
อ่ะปล่อยไปเลย
อุ้ยแก้มชมพูเลย
บอกอ่ะมันจะกินก่อนที่เหยื่อจะวิ่งขึ้นเทิก บางทีมันไล่ตามมาพอเหยื่อเริ่มเหินอุ้ยใหญ่อีกแล้วเว้ยโดนใหญ่อีกแล้วเว้ย
ผมปล่อยมันไป
วิ่งยาวเลย วิ่งไปนู่นเลย
เฮ้ย
สู้หน่อยสู้หน่อยสู้หน่อย สู้หน่อยลากเข้าป่าแล้ว กดเข้าป่าแล้ว
มา เฮ้ย ติดบอลนี่
ออกแล้ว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  โอ้ใหญ่นี่ว่า ไม่งงหัวเลยอะ ใหญ่อีกแล้ว
มากัน
จะกดเข้าป่าอย่างเดียวเลยเว้ยเฮ้ย จะเข้าป่าอย่างเดียวเลย นั่นนะวิ่งลูดป่านะป่าขยมเลยนะ
อุ้ย สูบปะเนี่ย
น่าจะกระสูบนะ
อีกแล้ว ผมเดินได้ไหม
ได้เดินล็อกขอบเลยชิดเลยนะชิดให้ชิดชิดเลยนะ ลุยหญ้านะ ลุยไปเลย เบียดขอบไปเลยยิ่งเบียดเท่าไหร่ยิ่งตื้นยิ่งเบียดเท่าไหร่ยิ่งตื้น เบียดไป เดินเบียดไป ออกแล้ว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 โหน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  โหนโหนแล้วถอยกลับมา โอ้โหปลามันแข็งแรงเว้ย ถอยให้ติดขอบไว้ติดขอบไว้เดินติดขอบไว้ ติดขอบกลับมา
หนังชีวิต
แบบว่าตัวนี้จะทำลายสถิติตัวใหญ่สุดในชีวิตป่ะ กะทำลายสถิติเลยป่ะ
ไปก่อนไปก่อนออกจากตรงนี้
เอาสวิงอยู่ไหน โอ้ใหญ่กว่าครับ <laughs> ใหญ่กว่า
ครึ่งเหรอวะเนี่ย มองไม่เห็นเลย
ปลาแข็งแรง
เอ้ย
เอาบ้างดิเอาบ้างดิ
อย่างเอาเรื่อง
เอาบ้างดิ โอ้นี่อ้วนกว่า
ลายไทเกอร์
ไปเลยไปเลยไปปลดเลย
เต็มสวิง
วางตรงนี้ก็ได้ วางบนหาดก็ได้ วางบนหาดจะได้ปลดง่ายๆ เราตกแต่ปลาใหญ่กันเลยครับเนี่ย
โอ้ยสองตัวหอบแล้ว
นั่นแหละเอา gripper จับก่อน โอ้โหไซรับแขก
สองครึ่งไหมถึงไม่ถึง
แต่ละตัว
โอ้ย
ยาวเท่านักยาวเท่า พื้นถึงหัวเข่า
ตัวเท่าน่องอะ
คิดว่าตัวนี้จะใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ไหม ใกล้เคียงว่ะ
ไม่ได้ลากเข้าป่า
ใกล้เคียงใหญ่สุดในชีวิต จากตัวแรก 2.00 ใหญ่สุดในชีวิต
เพิ่มอีก 1 โล
ตัวนี้ 2.11 <laughs> นี่เราประเภทปลาใหญ่ไม่ปลาเล็กของเรา
กินอยู่ตรงเนี้ย
<laughs>
ได้อยู่
2นะครับ 2แต้ม2ต่อ2แต่2ไม่เท่า
แต่ผม2 โลอ่ะ
เฮ้ยนี่ก็ไม่เล็กนะเนี่ย
เฮ้ย
นี่ก็ไม่เล็กนะ
มา
เฮ้ยหัวมันทุยนะวะ
เฮ้ย หัวโน
โอ้นี่ก็ไม่เล็กนะเนี่ยเฮ้ยนี่ก็
เฮ้ยลงอะไร โดนอะไรมา
เฮ้ยนี่ก็2 โลนะ เฮ้ยนี่ก็ 2 โลโอ้ยนี่เกิน2
คนนั้นหรอก
โลโอ้ยนี่ใหญ่กว่าอุ้ยนี่ใหญ่กว่า
เฮ้ย เฮ้ย มีการขิงกันใหญ่ขึ้นแล้ว
โอ้ย เฮ้ยหัวมันเป็นแผลอะ
โอ้ยใหญ่กว่านี่หัวโหนกเลย หลังโหนกเลย เทออกเลยเทออกก่อนเทออกก่อนปลดง่าย
เทลก่อน
เอา มันรู้ที่ไม่พก gripper
โอ้ย
อุ้ย
หลังโหนกเลยตัวนี้
เข้ามา เกี่ยวอยู่ เดี๋ยวผมปลดให้ นี่อย่างอ้วนเลย
โอ้โหหลังโหนก <laughs> ตัวนี้หลังโหนกเลยครับ หลังนี่โหนกเป็นสันเลย
อ้วนมาก
โอ้โห อันนี้2กว่าแน่ๆเดี๋ยวเราไปดูกันว่า2เท่าไหร่ ตีใหญ่สุดในชีวิตปะเนี่ย เราเคยได้ใหญ่กว่านี้ไหม
คราวที่แล้ว ไม่ได้ชั่ง
ครั้งที่แล้วใหญ่กว่านี้อีกมาแก่งกระจาน
อ๋อแต่ไม่ได้ชั่งเนอะ
คราวที่แล้วไม่ได้ชั่ง
ตัวนี้ 2.22 ตอง2เลย
2 2 2 2
ฮ่า
ตัวเท่าหน้าเลย
<laughs>
ไปลูก
ปลา3ตัว6โลกว่า
ไป
ปลาแข็งแรงมากปลาแต่ละตัวนี้กัดลากวืดวืดวืดเลย
มาจากเรา เราได้ลุ้น
ไหวไหมกล้องไหวไหมใจเย็นนะใจเย็นนะ เตรียมสวิงสวิง ปลาเข้าข้างเรือแล้วขอสวิง
ที่ไหนวะ
ยกปลาให้ลอยด้วยยกปลาให้ลอยออกไปอีกแล้ว ออกไปอีกแล้ว ยกให้ลอย ยกเดี๋ยวมันบาดเดี๋ยวมันบาดท้องเรือยก เก่งมาก <laughs> กัดเดือดกัดเดือด
โอ้ยตามเลยอ่ะ
ใจมาก
ข้างบนน้ำมันเริ่มใสเริ่มตื้นปลาก็เลยกัดผิวน้ำทีนี้ผิวน้ำกัดให้ยับเลย นี่มาแล้วครับโอ้โหสีทองอลามเลยอย่างสวยเลย
อ๋อตัวนิ่มๆ
ใหญ่ๆทั้งนั้นครับวันนี้ ปล่อยได้เลย
ไปครับ
โห เล่นตีใส่มุมโหดเลยอะ มุมนี้ไม่น่าจะรอดนะเนี่ยถ้าตีอย่างเงี้ยตูมแน่
อะไรอ่ะ
เข้าป่าเข้าป่า บุกบุกบุกเดินเดินเดิน สายอ้อมเข้าป่า เดินชิดเดินชิดเข้ามาชิดเข้ามา ปลาทิ้งตัวสายปลาทิ้งตัวเข้าร่องน้ำมาแล้ว ปลาอยู่นี่แล้ว เก็บสายก่อนเก็บสายเก็บสายเก็บสายก่อน เก็บสายแล้วดึงไป แล้วเก็บสายปลาอยู่ตรงขาแล้วพอ ยกคันขึ้น เดินเข้าไปปลดเดินเข้าไปล้วงเดินเข้าไปล้วง มันติดหญ้าแล้วเดินเข้าไปล้วงเลย ยกขึ้นมา
ไม่ยอมเลยไหมติดหน้า เบียดมังกรเลย
ปลาแข็งแรงสุดๆ จับปลดได้ปลดเลยนะ จับช็อกอุ้มท้องเลย เอามือจับท้องปลามันจะนิ่ง
ตกกินด้วยไหมดิ
น่าจะตัดสายเมื่อกี้เดินตรงมานี่ก็ได้จับปลาเดินลอดนี่ลอดช่องนี้มา ลอดช่องนี้ไป เอาปลายคันนำไปก่อนปลายคัน จับช็อกก็ได้นะ ยอดเยี่ยม
เต็มปากเต็มคำ
<laughs> ทางนี้เลยทางนี้เลยลอดนี่ลอดรูไป เดินไป
บุกป่าฝ่าดงยังวะ สุดๆอะบอกกู
ปล่อยไปลุยต่อ เราดันหยุดตี กล้องเลยฉวยโอกาสซะ
เอาออกมา
ที่สีขาวอ่ะ ที่สีขาว
จับ shock lead จับ shock lead จับสายช็อค จับสายช็อคก่อน ยอดเยี่ยม ใหญ่ล้วนๆแข็งแรงทุกตัว หมดเลย
อะไรวะ
ก็เราตีไม่ถึงอ่ะ <laughs> บอกว่าปลาอยู่หัวแก่งให้ตีให้ถึง กล้องเดินเสียบเลยครับงานนี้กล้องเดินเสียบอย่างเดียวครับเดินหน้าค่ายอย่างเดียวเลย <laughs> เอาโดนเหมือนกัน ตึงไว้ปล่อยตึงไว้เก็บตึงไว้ให้มันลงมาให้มันลงมาให้วิ่งลงมา ให้วิ่งลงแก่งมาไม่ยอมเว้ยมันจะขึ้นแก่งเว้ย ดึงมันลงมาดึงมันลงมา ไม่ยอมจะวิ่งขึ้นแก่ง โอ้ยเดินไปหากล้อง เดินไปประกบเลยประกบคู่กันเลย ก็อย่าเดินตามเดินขึ้นมาอย่าเดินตามเดินขึ้นมา
กล้องมาสวิงสองตัวแล้ว
วิ่งในเรือ
ไอ้ก้อง เดี๋ยว มึงหายแล้ว ช่วยตัวเองก่อน โยนมันขึ้นเรือไป โยนมันขึ้นเรือไป โอ้ยทุลักทุเลอะไรขนาดนี้
โอ้โหเดี๋ยวสายขาดเดี๋ยวสายขาดเดี๋ยวสายขาด มาก่อนหนึ่งตัว ปล่อยไปงั้นแหละปล่อยไปงั้นแหละ ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน อัดขึ้นมาอัดขึ้นมา
เอาตกให้นะ
อัดขึ้นมาเร็วอัดขึ้นมาจับท้องให้ได้จับท้องดีดได้ก็อยู่แล้ว
ไปเดินไป
คนเรามันจะทำอะไรได้หลายอย่างอะไร
มึงก็จับปลาตัวนี้แล้วก็เดินมาตักตัวนู้นด้วยไง เออ เออไป ตามคนขึ้นมา โอ้โห ไป
งัดให้ลอยงัดให้หัวลอยเอาลอยแล้วช้อนเลย โอ้
เฮ้ย
เอาคนกัน
วุ่นวายชี้หาย
ของจริง
ต้องปล่อยเลยก็ได้นะ
เคยมานานแล้ว หิ้วไปหิ้วมาตรงนั้น ไอ้กล้องถือไปไหน
เกี่ยวข้างในเหรอ
ฮะ
ใหญ่ล้วนๆ
อย่าเพิ่งไป
ใหญ่ล้วนๆไปลุยต่อ
เย้
คนเปียก
เห็นไหมตีถึงก็กัดแล้ว
ไอเราก็หวังดีไง
เราตีหย่อนอย่างเดียวเลย
ไอเราหวังดีค่อยๆไล่ไง
มันมีกระแสน้ำไงพอตกปุ๊บมันไหลเข้าแก่งเลยไงมันต้องเผื่อ
บอกแล้วว่าศรัทธาในผิวน้ำเรียบ
โอ้โหได้กันซึ่ง เปรียบเลย
โอ้โดนอีกแล้ว กล้องเดินหน้าข้าอย่างเดียวเลยเว้ย โอ้โห
ไอเห็นไปต้มกิน
โอ้
ใหญ่ใหญ่ล้วนๆใหญ่ทุกตัว
อยากกินน้ำสิ ด้วย
โอ้โห ตัวเบ้อเริ่มเลย
เดี๋ยวจะเกี่ยวแล้ว
2 โลอีกแล้วป่ะปลดเลย
จะเก็บ นี่เก็บนิ่ม
กระสูบมาแหละตัวขาวเกล็ดขาว โดนไหมไม่โดน กัดสามตลบเลยอะตามไปตามไป ระวังคันเบ็ดระวังคันเบ็ด